มาแกะให้ดูกันค่ะว่าคันนี้มีชนหนักหรือว่ามีคว่ำมาไหมนะคะ ถ้ามิ้นทำได้ทุกคนทำได้ ไปดูที่ไหนนะคะ หรือว่าจะไปซื้อรถที่ไหนก็อย่าลืมแกะดูค่ะ นี่นะคะ ง่ายๆเลยดึงขอบประตูนะ เพื่อมาดูรอยอาร์คโรงงานค่ะ ซึ่งตรงนี้จริงๆ ถ้าเกิดว่าที่เขาจะย้อมจริงๆ มันก็ย้อมได้นะ แต่ว่าอันเนี้ยเราให้ดูก่อนตามหลักความสมเหตุสมผล ถ้าเกิดว่าชนพลิกคว่ำนะคะ แบบพลิกหงายเลยอะตรงเนี้ยจะไม่มีรอยเดิมๆอยู่ หรือว่ามันจะดึงออกมาปุ๊บจะมีเศษสีที่ตกลงมานะคะ เสา A อ่ะนี่คือเสา A เนาะดูดิ เดิมทุกจุดเลยเนี่ยดูดิเห็นไหมเห็นไหมถึงตรงเนี้ยคือโคตรใหม่ คันนี้คือสวยจริงนะ แล้วเวลาดูแล้วนะคะ ไปดูที่เต็นท์ไหนก็ตาม บอกว่าดูคลิปมาน้องมิ้นสอนให้แกะอย่าลืมใส่คืนให้เขานะคะ ง่ายๆแกะแล้วก็ใส่คืนเหมือนเดิม ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นนะคะมันจะทำง่ายก็คือแค่แกะแล้วก็ใส่อย่างนี้ แต่ถ้าเป็นรถยุโรปนะคะ จะดึงยากหน่อยไหมประกอบคืนเหมือนเดิม ประตูนะคะ ด้านหลังตรงนี้เสาบีนะ มาดูกันดิว่ามันมีชนหนักไหมแกะนะคะ ดึงนี้เห็นไหมมันดึงง่ายมากค่ะคุณนี่ อันนี้นะคะเป็นรอยเชื่อมรถเฉยๆนะ นี่ ไม่มีชนนะคะ มีบ้างฝุ่นตามการใช้งาน แต่ว่าโดยรวมนะคะ ถือว่าเอ้ยไม่มีพลิกคว่ำค่ะ นี่นะพลิกคว่ำไม่มีเลยนะคะ ขอบประตูต่างๆ ประตูตรงนี้เปลี่ยนมาไหมเนี่ยมิ้น พี่มาดูนี่สิเนี่ย ประตูเนี้ยเปลี่ยนหรือเปล่า ประตูไฟฟ้าเนี่ย ดูนะคะ สังเกตดูที่ประตูค่ะ นี่นะ เห็นไหมขอบต่างๆ เหมือนเวลาแบบแฟนมีกิ๊กอ่ะจะจับผิดอ่ะ มันก็แนวนั้นเลยนะคะ ดูขอบประตู ดูอะไรต่างๆ ตรงเนี้ยนะคะ ถ้าเกิดว่ามันมีการเปลี่ยนมานะคะ มันก็จะมี การร่องรอยการไขนะนี่แผ่นเพจนะคะ ก็จะมีเพจข้างๆนี้ ซึ่ง chassis number engine number ตรงนี้นะคะ ต้องตรงกันกับตัวสำเนาเล่ม ทุกครั้งจะไปดูฮุนไดเอาไว้ใช้งานที่บ้าน เอาสำเนาเล่มมันพี่คะหนูขอดูหน่อย แล้วก็มาเทียบกับเพจนะคะว่าเลขมันตรงกันไหม จริงๆ บางทีอ่ะจะไปซื้อที่เต็นท์กลัวเต็นท์ย้อมอ่ะเราก็ต้องรู้ทันค่ะว่าเขาจะย้อมตรงไหนนะคะ นี่ประตู นี่ เห็นไหมประตูเลื่อนไฟฟ้า ดึงนิดเดียวเขาเลื่อนปิดเอง นี่ขอบตรงนี้เรียบร้อยแล้ว มาดูข้างหลังกันบ้าง เวลาข้างหลังที่จะดูนะคะ ก็ดูตามขอบต่างๆ ตรงนี้นะ ด้านหลังตรงนี้อ่ะมีร่องรอยอะไรไหมคะ มีแบบดูชนมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย ดูตามขอบประตูนะคะไม่แกะดีกว่า ดูลำบากกับชีวิตไปหน่อยนะแต่ก็สามารถแอบดูได้นะ ก็คือเปิดอย่างเงี้ย เนี่ย มันมีกาวอะค่ะคุณ กลัวเดี๋ยวน้ำเข้านะคะ นี่เห็นปะนี่เขามีกาวติดนะคะ แต่ว่ามันดูเกินไป แล้วก็ดูตามขอบนี้ก็ได้ ถ้ามันชนเนี่ยตรงนี้ก็คือจะเป็นรอยหมดนะ แต่ตรงนี้ถือว่าอ่ะนี่ ฝาท้ายตรงนี้ไม่มีรอยเขาเรียกว่าไม่มีการไขเลยอะ แต่ที่สำคัญคือมีกล้องด้านหลังให้ด้วยเห็นไหมข้างบนนี่มีกล้องบนด้วยนะ ไม่พอนะ มีกล้องตรงฝาท้ายนี้ดิ เห็นปะ หูแล้วสีมันหู บางเล็บนะคะเอาเล็บเคาะถ้าเคาะแล้วมันรู้สึกว่าบางอ่ะอันนี้คือรถไม่ได้เก็บสีไม่จำเป็นต้องใช้ตัววัดจิ้มๆที่เขาขายกันตามตออ่ะไม่ต้องเล็บเลย เนี่ยเคาะแล้วฟังเสียงนะคะ นี่ ด้านข้างนี่ หู โคตรบาง นี่ประตูฝั่งนี้อะคะประตูฝั่งนี้มีอุบัติเหตุมาไหมคะไหนดูดิ เฮ้ยไม่มีไม่พลิกซ้ายก็พลิกขวาอันนี้ก็คือไม่มีเลยแก ดูดิ โหเดิมๆนะไม่มีร่องรอยอุบัติเหตุใดๆค่ะ อันเนี้ย ดูในส่วนของพลิกคว่ำเนาะขอบประตูดูให้หมดมาดูที่คนขับกันบ้าง อีกอันนึงที่ทุกคนกลัวก็คือการจมน้ำค่ะจมน้ำเนี่ยจะเช็คยังไงให้ตากล้องค่อยๆดูนะนี่รางเบาะ มาดูข้างล่างส่องนิดนึง รางเบาะต่างๆใดๆนะคะหรือว่าตั้งใต้เบาะตรงนี้เนี่ยลองเลื่อนดู ดูสิ มีสนิมปะมีคราบปะหรือว่าที่ง่ายที่สุดนะคะนี่เห็นตรงนี้ไหม คันเร่ง นะคะ ก้มดูนิดนึงถ้าเกิดว่ารถที่จมน้ำมานะคันเร่งตรงนี้จะมีคราบของน้ำอยู่ด้านใต้หรือว่าคราบโคลนนะคะจะเห็นเลยตรงขอบเนี่ยเป็นโคลน หรือว่าเปิดด้านนี้ แม่แรง เนี่ยเปิดช่องแม่แรงตรงนี้มาปุ๊บ คราบเป็นสนิม อันนี้ก็ง่ายๆเลยดูการจมน้ำนะคะ คันนี้ถือว่าสวยจริง ไม่มีรอยเลย นอกจากตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูสภาพเบาะแล้วก็ ในห้องโดยสารดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างค่ะใครที่อยากได้ H1 คันนี้นะคะย้ำเลย Hyundai H1 Deluxe 2022 คันนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นค่ะราคาพิเศษมากๆอยู่ที่แค่เพียง 990,000 บาทสำหรับลูกค้าที่อยากจะซื้อเงินสดแต่ถ้าจัดไฟแนนซ์นะคะมิ้นสามารถทำให้คุณมีเงินเหลือได้ถึง 100,000 บาทใครที่กำลังมองหา Hyundai H1 ที่มาจากเจ้าของโดยตรงคันนี้เป็นรถที่ลูกค้าฝากขายราคานี้ไม่มีการรับประกันนะคะบอกเลยว่าไม่มีการรับประกันได้ราคาแบบนี้เลยตัดไปให้แบบถูกๆถูกกว่าที่จะซื้อเข้าเต็นท์นะคะหรือว่าเต็นท์เอาไปขายให้คุณเนี่ย1,100,000 บาทนะคุณ ตัวนี้เนี่ยนะคะเงินสดลดไปเลย 990,000 บาทเท่านั้นค่ะสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับมินนะคะโทรหามินค่ะ 0991569474 หรือแอดไลน์หามินนะคะ @khoncm แล้วก็แคปหน้าจอส่งมาเลยนะอยากได้คันนี้พี่ชอบมากๆอยากได้สิทธิพิเศษแบบนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะอย่าลืมค่ะ 0991569474 ค่ะ